สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลึกลับจับมาสปอยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่กับนิยายที่มีชื่อว่าคดีฆาตกรรมคฤหาสน์หุ่นค่ะ โหเรียกได้ว่าห่างหายกันไปนานเลยนะคะเนื่องด้วยว่าแบบคืองานฝนคือแน่นมากนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาอัดให้กับเพื่อนๆฟังเลย แต่ว่าสคริปต์จริงๆก็คือเขียนทิ้งไว้แบบตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยกำลังรอตอนใหม่เลยนะ ใครที่อดใจรอไม่ไหวนะคะ ก็ไปซื้ออ่านกันได้นะคะ กับคดีฆาตกรรมในคฤหาสน์หุ่นได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปเนาะโอเค ทีนี้นะคะเรากลับมาที่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ก็เรื่องนี้เนี่ยฝนก็สปอยไปแล้วนะคะสอง อี พี นะคะ อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง ค่ะ คร่าวๆเลยค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่าฮิริวโซอิจิค่ะ โซอิจิเนี่ยเป็นตัวเอกของเรื่องนะคะ ที่เขาเนี่ยได้สูญเสียคุณพ่อไปค่ะ แล้วก็เลยได้ย้ายมาอยู่ที่คฤหาสน์หุ่นนะคะ แต่ในระหว่างที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ค่ะ มักจะมีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในละแวกคฤหาสน์ รวมไปถึงเรื่องราวลึกลับนะคะที่เกิดขึ้นภายในบ้านค่ะ แถมบ้านหรือคฤหาสน์ที่เขาอยู่เนี่ยก็มีรูปหุ่นมากมายนะคะที่คุณพ่อเนี่ยปั้นทิ้งไว้ในลักษณะที่รูปร่างก็ประหลาดไม่สมประกอบบ้าง ไม่มีหน้าไม่มีแขนบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วล่าสุดค่ะ ปรากฏว่าการที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เนี่ยก็ดูเหมือนกับมีใครบางคนนะคะพยายามที่จะทำร้ายเขา แล้วก็มีการส่งจดหมายแปลกๆเนี่ยมาหาเขาอยู่บ่อยๆ นั่นก็เลยทำให้โซอิจิเองเนี่ยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลา ไอ้ความหวาดระแวงเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงแค่โทรหาเพื่อนที่เขารู้จักนะคะ แล้วก็เพื่อนสนิทเพื่อที่จะระบายให้ฟังนะว่าการที่เขาย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเขาจะต้องเจออะไรบ้างค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่ อี พี ที่สามเลยดีกว่าสำหรับ อี พี ที่สามค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะ การที่โซอิจิได้อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์เนี่ยแล้วเขาต้องเจอเหตุการณ์ที่มันทำให้เขาเครียดมากๆเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็เลยโทรหาเพื่อนนะคะ อย่างชิมาดะเนี่ยก็เป็นเพื่อนอีกคนนึงเลยนะที่เขาไว้ใจรวมถึงได้เล่าเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นที่คฤหาสน์แห่งนี้นะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าการโทรไปครั้งนี้เนี่ยเพื่อนของเขาไม่ได้รับสายนะคะ มันก็เลยทำให้แบบว้าวุ่นนะไม่รู้จะไปไหนดีอ่ะ เขาก็เลยได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่ามิจิซาวะ คิซาโกะค่ะ ซึ่งคิซาโกะนะคะก็ เป็นเด็กผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงคนนึงละกันเนาะที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันที่เขาได้ย้ายมาอยู่เนี่ยแหละแล้วดูเหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะถูกชะตานิดนึงแล้วก็ตัวของโซอิจิเองก็เคยรับปากคิซาโกะด้วยเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ยก็อยากจะพาเธอเนี่ยมาเยี่ยมชมคฤหาสน์นะเพราะมันก็มีข่าวลือนะคะว่าคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยมีหุ่นประหลาดๆมากมายเลยตัวของคิซาโกะเองเนี่ยก็อยากรู้ค่ะและในวันนั้นเองนะเขาก็เลยได้นัดเจอคิซาโกะที่คฤหาสน์หรือที่บ้านของเขาตัวของโซอิจิเองเนี่ยก็ได้พาเธอนะคะได้เดินชมตามจุดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหุ่นที่ถูกตั้งอยู่ในมุมต่างๆของบ้านรวมถึงโกดังที่ตัวของโซอิจิเองเนี่ยได้ใช้เป็นห้องทำงานศิลปะคิซาโกะอ่ะก็ได้เดินมาหยุดที่ภาพภาพหนึ่งนะซึ่งดูเหมือนกับว่าจะเป็นภาพวาดสีน้ำมันที่ตัวของโซอิจิเองเนี่ยก็เพิ่งเริ่มวาดได้ไม่นานโดยภาพวาดภาพนี้นะคะตั้งแต่โซอิจิได้เริ่มวาดเนี่ยดูเหมือนกับว่าความทรงจำบางอย่างเนี่ยมันก็ค่อยๆที่จะผุดขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ภาพวาดที่วาดออกมาเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุรถไฟตกรางที่ทำให้คุณแม่ของวิวาซาโกะเสียชีวิตแน่ๆเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วหรือเปล่านะอันนี้มันก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่โซอิจิหรือตัวผมเองเนี่ยก็ยังคงตั้งข้อสงสัยอยู่แต่จะนึกเหตุการณ์หลังจากนั้นเนี่ยตัวเองเนี่ยก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดีดูเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้นะคะก็สนใจตัวรูปปั้นต่างๆรวมถึงภาพวาดเนี่ยที่โซอิจิวาดไว้ด้วยนะหลังจากที่ส่งเด็กผู้หญิงคนนี้กลับไปค่ะตัวของโซอิจิเองเนี่ยเขาเนี่ยก็อยู่คนเดียวนะแล้วก็เริ่มที่จะนึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตอีกครั้งหนึ่งแล้วกลับมานั่งที่ภาพวาดของตัวเองพยายามที่จะละเลงพู่กันอีกรอบค่ะเพราะว่าทุกครั้งที่โซอิจิวาดภาพน้ำมันอันเนี้ยมันเหมือนกับจะมีความทรงจำอะไรบางอย่างนะคะที่โผล่ออกมาแต่ก็นึกไม่ออกสักทีซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าในระหว่างที่กำลังแบบตั้งสมาธิอยู่เนี่ยภาพมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นค่ะปรากฏว่าภาพที่เขาวาดนะคะมีทางรถไฟสีดำค่ะมีท้องฟ้าปลอดโปร่งนะคะซึ่งลักษณะบรรยากาศของรูปเนี่ยดูเหมือนจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วในภาพนั้นที่เขาวาดเนี่ยมีเด็กคนนึงตัดผมสั้นนะเป็นผมสั้นเกรียนก็คือประมาณแบบผมนักเรียนอะเนาะใส่เชิ้ตบางกางเกงสีเขียวนั่งก้มหน้าอยู่ในภาพโซอิจิมองภาพนี้หลายต่อหลายครั้งแล้วก็นั่งนึกอยู่นานนะว่าตัวเองเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับภาพใบนี้หรือเปล่าแต่แล้วจู่ๆค่ะเขาเนี่ยก็ได้นึกถึงเหตุการณ์แวบนึงออกมานะนั่นก็คืออ๋อเริ่มเห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างแล้วนะคะนั่นก็คือภาพรถไฟสีดำนะคะที่มันพลิกตกรางเนี่ยมันน่าจะเหมือนกับภาพซากงูยักษ์ในความทรงจำของเขาในก่อนหน้านี้ แล้วจู่ๆก็มีประโยคที่ว่ามาม่าอยู่ไหนนะซึ่งมันเป็นเสียงเด็กที่ก้องอยู่ในหัวของเขาร้องไห้เรียกแม่ เขาเนี่ยเริ่มคิดแล้วล่ะว่าเฮ้ยเสียงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเสียงของตัวเขาเองในสมัยอดีต หลังจากนั้นค่ะเอ๊ะจริงด้วยผมเริ่มนึกอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะภาพนั่นที่ผมวาดอยู่ตอนนี้เนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุรถไฟตกรางที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนอย่างแน่นอน งั้นแสดงว่านอกจากคุณแม่มิวาซาโกะแล้วก็ยังมีคนอื่นๆที่เสียหายอยู่ด้วย หลังจากนั้นนะคะก็ถ้าหากว่าเราเนี่ยลองเอาความทรงจำของโซอิจินะคะมาเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงเนี่ย หรือไอเหตุการณ์ต่างประหลาดต่างๆที่เขาเจอภายในบ้านเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มเป็นจิ๊กซอว์นะคะที่สะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นหุ่นในโกดังค่ะที่ถูกฆ่าตายน่าจะเป็นตัวแทนของคุณแม่ของมิซาโกะแล้วก็มีการฆ่าหุ่นตัวที่สองน่าจะแทนคนอื่นๆหรือสรุปได้อีกมุมอื่นๆด้วยนั่นก็คือเศษแก้วที่ตกอยู่ในตู้จดหมายเนี่ยที่เคยเจอก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะหมายถึงกระจกรถไฟที่แตกนะคะสายเบรกของจักรยานที่โดนตัดออกไปและทำให้ผมเนี่ยขี่จักรยานคว่ำก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่สื่อถึงรถไฟคว่ำหรือเปล่ารวมถึงซากแมวที่ถูกทุบเละเทะเลยน่าจะเป็นตัวแทนของศีรษะของแม่มิวาซาโกะนะที่ถูกทับจนแหลกนะคะ แต่ก็คิดเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะว่าเออถ้าเอาเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับบาปของผมล่ะเนี่ยมันก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งปริศนานะที่ นึกเท่าไหร่ก็ยังนึกไม่ออกค่ะในระหว่างนั้นเองที่โซอิจิเนี่ยกำลังพยายามที่จะคิดอยู่ว่าเออไอบาปของตัวเองเนี่ยคืออะไรทำไมถึงมีคนขู่ทำร้ายเขาเยอะแยะขนาดนี้และเหตุการณ์ที่เขาเจอขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันน่าจะเชื่อมโยงแล้วใช่หรือเปล่านะคะชิมาดะค่ะเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยก็ได้โทรกลับมานะเพราะว่าวันก่อนโทรไปเนี่ยเขาก็ไม่รับนะคะ เขาเลยได้ตัดสินใจเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ชิมาดะฟังค่ะรวมถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เจอรวมถึงเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยพยายามคาดเดาว่าเฮ้ยที่เขาวาดกับสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันน่าจะเชื่อมโยงกันยังไงนะคะก็ได้เล่าให้ชิมาดะฟัง ชิมาดะพอได้ฟังแบบนั้นค่ะ นายลองไล่ตัดความเป็นไปได้ของคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่นายเปิดแล้วหรือยังล่ะโซอิจินะคะก็ได้พยายามไล่เลียงเลยค่ะหนึ่งคุณลุงคุณป้านะคะคนที่ดูแลอพาร์ตเมนต์แน่นอนว่าสองคนนี้เนี่ยมีกุญแจอพาร์ตเมนต์แน่นอนสามารถเข้าออกได้ทุกห้องก็จริงแต่พวกเขาเนี่ยดูแลฉันดีมากเลยนะฉันคิดว่าสองคนนี้เนี่ยน่าจะไม่ใช่คนร้ายต่อไปคนที่สองนายซึอิจิยูกิโตะซึ่งคนนี้เนี่ยดูเหมือนกับจะไม่อยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นะซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องฉันเองล่ะที่วันๆเนี่ยก็มัวแต่จะเขียนหนังสือนิยายแต่ก็ยังไม่มีผลงานออกมาสักทีฉันยังไม่รู้เลยว่าคนแบบนี้เนี่ยจะมาเคียดแค้นอะไรฉัน ต่อไปคนที่สามนายทุราธานิมาโคโตะชายคนนี้เนี่ยไม่ว่าอะไรเนี่ยก็ดูง่ายไปซะหมดเลยนะแต่ มันก็ยังดูไม่ออกอยู่ดีว่าแรงจูงใจของคนคนนี้เนี่ยคืออะไร ต่อไปคนที่สี่ นายคุซิงาวะชินโช ซึ่งว่ากันว่านายคนนี้เนี่ยเป็นหมอนวดตาบอดนะ ก็คือดวงตาเนี่ยใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยฉันเนี่ยก็ยังเชื่อไม่ได้อยู่ดีว่าเขาเนี่ยตาบอดจริงๆหรือเปล่า หรือตาของเขาเนี่ยฝ้าฟางอย่างเดียวเฉยๆ แต่ก็ยังคงมองเห็นอยู่ ซึ่งอันเนี้ยก็ผมก็ยังไม่ฟันธงนะ ชิมาดะค่ะ พอฟังแบบนั้นนะคะ ก็เลยได้ให้ความเห็นไปว่าจริงๆเนี่ยนายคนนี้เนี่ยก็เทสได้ง่ายมากเลยนะ นายเนี่ยลองเอากระดาษเนี่ยไปแปะไว้ที่หน้าห้องเขาดูสิ แล้วก็ดูว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยกระดาษแผ่นนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า ถ้าหากว่ากระดาษที่แปะไว้ในหน้าห้องเขามีการขยับฉีกทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็สันนิษฐานได้เลยว่านายคุซึงาวะชินโชคนนี้เนี่ยไม่ได้ตาบอดจริง ยังไงก็นายลองไปเทสดูสิ ส่วนอีกคนนึงเท่าที่ฉันฟัง นายซึอิจิยูกิโตะ คนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนายเนี่ย อืม ฉันว่ามันอาจจะมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างก็ได้นะ เพราะนายลองคิดดูสิว่า ถ้านายตายไปสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างที่นายมีอยู่ตอนนี้ ใครจะเป็นคนได้รับไปล่ะ คนเนี้ยอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียกับสมบัติของนายก็ได้ ฉันว่ามันก็น่าจะมีแรงจูงใจอยู่นะ พอฟังแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าโซอิจิเองเนี่ยก็เริ่มที่จะคิดมากขึ้นแล้วว่าเออว่ะ อันนี้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แล้วพออัปเดตเรื่องราวกับเพื่อนจบแล้วนะคะ เขาเนี่ยก็ได้วางสายจากเพื่อนไปค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ โซอิจิเองเนี่ยก็ได้เริ่มที่จะสงสัยว่าไอหุ่นต่างๆเนี่ยที่คุณพ่อทิ้งไว้ในคฤหาสน์เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์พวกนั้นหรือเปล่านะคะ รวมถึงหุ่นเนี่ยไร้หน้าอีกด้วยนะ ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เริ่มที่จะแบบนึกอะไรบางอย่างได้นะคะว่ามันต้องเป็นเบาะแสอะไรสักอย่างหรือเปล่าค่ะ มันเลยทำให้โซอิจิเองนะคะ ก็ได้กลับมาที่ห้อง สอง บี อีกครั้ง แล้วก็ลองสังเกตอะไรบางอย่างในระหว่างที่เดินอยู่ในคฤหาสน์นะคะ ปรากฏว่ามันไปพบอะไรบางอย่างค่ะ นั่นก็คือทิศทางของหุ่นนะคะ ที่หันไปเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะหันไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะ พอเป็นแบบนี้นะคะ มันเลยทำให้โซอิจินะคะ ก็ต้องกลับมาดูแผนผังนะของคฤหาสน์หุ่นเหล่านี้อีกครั้ง ซึ่งเดี๋ยวฝนเนี่ยก็จะใส่ไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองดูแผนผังคฤหาสน์หุ่นไปพร้อมๆกันค่ะ หลังจากที่เราสังเกตไปแล้วเนี่ยดูเหมือนกับว่าหุ่นทุกตัวเนี่ยจะหันหน้าไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งทิศนั้นเนี่ยมันจะชี้ไปทางด้านนอกค่ะด้านนอกของคฤหาสน์เนี่ยดูเหมือนกับว่าตรงนั้นจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะ นอกจากต้นซากุระต้นใหญ่ต้นหนึ่งค่ะ แล้วก็เพราะจุดนี้เองค่ะ มันเลยทำให้โซอิจินะคะ ได้เดินทางไปที่ต้นซากุระต้นนั้น เพื่อดูว่า เอ๊ะ ไอ้ตรงจุดเนี้ยมันมีอะไรหรือเปล่า ทำไมหุ่นทุกตัวถึงหันมาตรงนี้ มันเรื่องบังเอิญหรือต้องการที่จะบอกพิกัดอะไรกันแน่นะคะ พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บค่ะ ปรากฏว่าเขาก็เลยได้หาพลั่วนะคะ มาขุด ตรงบริเวณใต้ต้นซากุระ ซึ่งดูเหมือนกับว่าโอ้โหโบะเชะเลยค่ะ ไปเจออะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นหีบไม้มีขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ดูเหมือนจะเป็นหีบสมบัติใช่ไหมคะ แต่ทันทีที่เปิดออกนะคะ มันยิ่งทำให้เขาเนี่ยตกใจนะ เพราะสิ่งที่อยู่ด้านในมันคือหุ่นสีขาวค่ะ เป็นหุ่นลักษณะนอนหงาย มีหัวร่างกายท่อนบนท่อนล่าง แล้วปรากฏว่าหุ่นอันเนี้ย มีใบหน้า มีจมูกปากตาก็คือครบหมดทุกอย่างเลย แล้วความพีคไปมากกว่านั้นก็คือลักษณะท่าทางของหุ่นนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับคุณแม่ของเขามากๆ โซอิจิเนี่ยก็เลยได้เริ่มคร่ำครวญแล้วว่าเฮ้ย งั้นแสดงว่าที่คุณพ่อเนี่ยเสียใจมากๆหลังจากที่คุณแม่เสียชีวิตจนต้องที่จะสร้างหุ่นขึ้นมาเพื่อเป็นตัวแทนของคุณแม่เนี่ยงั้นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณพ่อก็สร้างเสร็จแล้วนะสิ เพราะว่าตัวเนี้ยมันดูเหมือนกับเป็นหุ่นที่สมบูรณ์แบบมากๆตัวนึงเลยล่ะแต่ก็ยังสงสัยอยู่ดีว่าแล้วคือยังไงหรอคุณพ่อสร้างหุ่นตัวนี้เสร็จแล้วก็ถึงกับแบบทำให้ตัวเองจากไปเลยหรอ ซึ่งการที่ทำแบบนี้มันหมายถึงว่าคุณพ่ออยากจะจากโลกนี้ไปตามคุณแม่ไปเลยใช่ไหมซึ่งพอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะคะปรากฏว่าจู่ๆนะคะโซอิจิก็ปวดหัวหนักอีกครั้งหนึ่งค่ะและแล้วนะคะความทรงจำในอดีตบางอย่างเนี่ยมันก็โผล่มาค่ะเขาเนี่ยได้เห็นภาพเด็กคนหนึ่งนะคะ ซึ่งในความทรงจำนั้นเนี่ยมันคือตัวเขาเองในอดีตที่กำลังถือก้อนหินอยู่แล้วก็ตะโกนเรียกมามีมามีตลอดเวลาเลยพอภาพเหล่านี้มันย้อนกลับคืนมานะคะมันเลยทำให้โซอิจิเนี่ยคิดว่าเอ๊ะหรือจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยสร้างหุ่นตัวนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้ความทรงจำอะไรบางอย่างเนี่ยของเขากลับมาหลังจากที่เห็นหุ่นตัวนี้แต่ครั้นที่คุณพ่อทำแบบนี้เนี่ยมันมีจุดประสงค์อะไรกันแน่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวนะคะว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยคือเด็กที่ทำให้รถไฟตกรางด้วยการนำก้อนหินเนี่ยไปวางไว้บนทางรถไฟแล้วทำให้แบบรถไฟเนี่ยพลิกคว่ำซึ่งคุณแม่เนี่ยก็อยู่ในขบวนนั้นด้วยมันเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยแหละที่เป็นคนฆ่าคุณแม่กันล่ะ ซึ่งพอเขานะคะได้ข้อสรุปแบบนี้ก็ไม่รอช้าค่ะโซอิจิเนี่ยโทรหาชิมระทันทีนะคะรวมถึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยความทรงจำของฉันเนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วนะ ชิมระเนี่ยก็รับฟังอย่างตั้งใจค่ะพร้อมกับบอกว่าอ๋อเรื่องเนี่ยมันเป็นงี้นี่เองฉันเนี่ยอยากจะบอกนายเลยนะว่าอุบัติเหตุในตอนนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันร้ายแรงมากเลยนะถึงขั้นที่ทุกสำนักพิมพ์เนี่ยก็ตีข่าวเรื่องนี้แต่นายพอจะจำอะไรได้หรือเปล่าล่ะว่าหลังจากที่เหตุการณ์นั้นเนี่ยคุณพ่อได้พูดอะไรกับนายบ้างหรือเปล่าเช่นบอกว่าอย่าให้ใครรู้เรื่องนี้เด็ดขาดหรืออะไรทำนองเนี่ย ซึ่งฉันเนี่ยก็คิดว่านะไอเหตุการณ์ประหลาดที่นายเจอหลังจากที่ย้ายกลับมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้ว่าคนที่กำลังปองร้ายนายอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่เป็นญาติหรือเกี่ยวข้องอะไรก็ตามกับเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนแล้วก็รู้ว่านายเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดเรื่องนั้นก็เลยแค้นมากๆเลยถึงขั้นที่แบบจัดฉากแกล้งนายสารพัดสารเพแบบนี้ ฉันคิดว่านะคนร้ายเนี่ยเป็นไปได้สองกรณีค่ะ กรณีแรกค่ะชินามาดะบอกว่าน่าจะเป็นพวกที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเป็นคนรักอะไรทำนองนี้กับกรณีที่สองคือคนร้ายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนที่เสียชีวิตในอุบัติเหตุครั้งนั้นเลยเพียงแต่ว่าเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็รู้ว่านายคือต้นเหตุของทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยอยากจะแก้แค้น แต่ไม่ว่ายังไงนะโซอิจินี่คือสิ่งที่ฉันเนี่ยคาดการไว้แหละก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนร้ายเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไหนกันแน่แต่เอาเป็นว่าระหว่างนี้เนี่ยนายก็อย่าเพิ่งใช้ชีวิตประมาทละกันล็อกประตูหน้าต่างดีๆแล้วก็ take care ดูแลตัวเองด้วยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะออกไปทำธุระข้างนอกแป๊บนึงนะ สองสาม วันนี้เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวฉันจะโทรกลับหลังจากที่เสร็จธุระของฉันแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะเพื่อนของโซอิจิเนี่ยก็ได้วางสายไปค่ะ พอฟังจะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะมันก็เรื่องราวมันเริ่มที่จะปะติดปะต่อแล้วแหละเนาะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด ปีก่อนจริงค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ตัดภาพมาที่ซึอิจิยูกิฮิโตะนะคะยูกิฮิโตะเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะของโซอิจิซึ่งเป็นคนเขียนนิยายที่เชื่อมั่นมากๆเลยว่าตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านการเขียนนิยายแต่ก็ไม่มีผลงานอะไรออกมาเลยนะวันหนึ่งระหว่างที่ยูกิโตะกลับบ้านนะคะหลังจากที่ไปทำงานพิเศษข้างนอกค่ะเขาเนี่ยได้เห็นเด็กคนนึงนะคะวิ่งมาตามทางเดินซึ่งมันเป็นทางเดินที่แบบทางกลับบ้านแล้วก็เป็นทางไปศาลเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยถือถุงข้าวมาถุงนึงนะแล้วก็วิ่ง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 เดินผ่านหน้าไปยูกิฮิโตะค่ะเห็นแบบนั้นเนี่ยก็ หงุดหงิดนะไม่พอใจแต่ก็แกล้งทำเป็นเดินเข้าไปหาเด็กคนนั้นแล้วก็พูดด้วยดีๆนะว่าไปไหนหรอเด็กคนนั้นเนี่ยก็บอกนะว่าอ๋อจะไปหาน้องหมาที่ศาลเจ้าเนี่ยพอดีว่าเลี้ยงน้องหมาไว้ที่บ้านพ่อแม่เนี่ยไม่ให้เลี้ยงก็เลยต้องแอบเลี้ยงไว้ที่นี่ ซึ่งพูดไม่ทันขาดคำไงจู่ๆนะคะยูกิฮิโตะเนี่ยก็พฤติกรรมแปลกๆขึ้นมาค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้สึกรำคาญเด็กมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนนะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นพวกที่ชอบเด็กเลยแม้แต่น้อยแล้วเด็กคนเนี้ยที่ผ่านหน้าเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าเขากลับมองว่าเด็กคนนี้เป็นเหยื่อของเขาค่ะจู่ๆนะคะเขาก็เลยได้วิ่งเข้าไปที่เด็กคนนั้นนะแล้วก็ทำการบีบคอจนเด็กคนนั้นเนี่ยแน่นิ่งไป โห พอมาถึงจุดนี้นะคะ เพื่อนๆคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเฮ้ยงั้นก็แปลว่าคดีฆาตกรรมเด็กที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านน่าจะเป็นผลงานของยูกิฮิโตะนะสิ แน่นอนเลยนะคะว่าซึอิจิยูกิฮิโตะเนี่ยเขาเกลียดเด็กเข้าไส้ค่ะเพราะเขาเนี่ยมองว่าทุกครั้งที่พยายามที่จะรังสรรค์ผลงานชิ้นเอกของเขาหรือเขียนนิยายเนี่ยก็มักจะได้ยินเสียงเด็กเนี่ยเข้ามาแทรกอยู่ตลอดเวลาเลยนะมันทำให้เขาเนี่ยประสาทเสียแล้วก็ประสาทกินมากๆเรียกได้ว่าไม่เป็นอันการเขียนนิยายเลยทีเดียวแล้วเขาก็ยังเชื่ออีกนะคะว่าเด็กเนี่ยทำให้เขาสูญเสียอัจฉริยภาพทางด้านการเขียน ก็เพราะจุดนี้เองนะคะเพื่อปกป้องตัวเขาเองแล้วก็ปกป้องพรสวรรค์ที่เขามีค่ะมันเลยทำให้ตัวเขานะคะต้องลงมือกับเด็กนะคะและแน่นอนว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เป็นเหยื่อคนแรกค่ะที่เขาได้ลงมือฆาตกรรมไปยังมีเหยื่ออีกหลายรายเลยที่เขาทำแบบนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะว่าทุกครั้งที่เขาลงมือเนี่ยมันทำให้ซึอิจิยูกิโตะเนี่ยรู้สึกแบบสมองปลอดโปร่งแล้วก็สมองแล่นมันทำให้เขาเนี่ยเขียนนิยายออกมาได้โดยง่ายโดยเหยื่อรายแรกของเขานะคะคือเด็กที่ถูกสังหารไปเมื่อสิงหาปีที่แล้วค่ะและเหยื่อรายที่สองนะคะมันก็คือเหยื่อเด็กนะคะที่พบอยู่ที่วัดโฮเนนอินนั่นเองโห ขอเบรกเนื้อเรื่องแป๊บฟังจะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะปรากฏว่าโหจริงๆแล้วเนี่ยลูกพี่ลูกน้องของโซอิจิเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะเขาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนเขียนหนังสือธรรมดานะแต่เป็นฆาตกรต่อเนื่องอีกต่างหากนะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยตัวเอกของเราเนี่ยจะอยู่ในคฤหาสน์นั้นยังไงค่ะพูดไม่ทันขาดคำนะคะเพื่อนอย่างชิมาดะนะคะก็ได้โทรหาโซอิจิทันทีนะคะแล้วก็บอกว่าโซอิจิฉันมีเรื่องสำคัญบางอย่างเนี่ยจะบอกนายนะนายต้องตั้งใจฟังฉันดีๆล่ะโซอิจินะเขาบอกว่าเออมีอะไรล่ะไหนลองเล่าให้ฉันฟังสิชิมาดะเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าให้ฟังค่ะนายเนี่ยต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยนะเพราะว่าฉันเนี่ยตามสืบมาแล้วล่ะเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบแปดปีก่อน ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยไม่ว่าสำนักพิมพ์ไหนต่างก็ตีข่าวเรื่องนี้ แต่ดูเหมือนกับว่าสาเหตุที่ทำให้รถไฟพลิกคว่ำเนี่ยไม่มีสำนักพิมพ์ไหนเลยนะที่จะเขียนในลักษณะที่ว่ามีเด็กมือบอนเนี่ยเอาก้อนหินไปวางไว้บนรางรถไฟ เพียงแต่พูดในลักษณะทำนองที่ว่า อุบัติเหตุรถไฟพลิกคว่ำในครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดจากความประมาทของคนขับที่มีการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะขับรถแล้วก็เลยทำให้รถไฟเนี่ยพลิกคว่ำขึ้นมาจากสำนักพิมพ์เนี่ยเขาก็ได้เขียนไปนะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเนี่ยห้ารายด้วยกันนะหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือแม่ของนายเองแล้วก็อีกสี่คนแล้วดูเหมือนกับว่าสี่คนที่เสียชีวิตไปเนี่ยนามสกุลเดียวกันกับคนที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่นายปล่อยเช่าไปนั่นแหละไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะเพราะว่าทุกคนเลยเนี่ยใช้นามสกุลเดียวกันหมดเอาล่ะฉันขอเล่าสมมติฐานต่อนะถ้าหากว่าทุกคนในบ้านเนี่ยมีความสัมพันธ์กับคนตายที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุเมื่อยี่สิบแปดปีก่อนนั่นก็หมายความว่าการที่ทุกคนมารวมตัวกัน อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยฉันว่ามันต้องมีจุดประสงค์ที่ไม่ดีแน่ๆเลยแถมนายเนี่ยยังอยู่คนเดียวอีกต่างหาก คือฉันคิดว่าแบบมันก็มีความเป็นไปได้นะที่พวกเขาเนี่ยมาอยู่ที่นี่เพื่อที่จะแก้แค้นนาย แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่น่ะ นายก็ ระวังตัวเองเยอะๆเลยนะลองเปลี่ยนบานประตูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบคนอื่นเขามีกุญแจเข้าออกอะโดยเฉพาะห้องของนายเดี๋ยวฉันเนี่ยขอจัดการธุระ สองสาม วันแล้วจะไปหานายที่บ้าน โซอิจินะคะได้ยินแบบนั้นปุ๊บเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าโอ้โห ลำบากแล้วแล้วฉันจะอยู่ที่คฤหาสน์นี้ยังไงล่ะหรือฉันจะเลิกเช่าไปเลยจบๆแต่ถ้าฉันจะเลิกให้เช่าเนี่ยพวกเขาต้องสงสัยแน่เลยว่าทำไมก็ไม่ทันที่จะแบบได้ว้าวุ่นอะไรมากมายอยู่ในห้องของเขานะคะจู่ๆค่ะคุณแม่บ้านคุณป้าแม่บ้านเนี่ยนะที่อาศัยอยู่หลังเนี่ยเขาก็ได้เอาจดหมายฉบับหนึ่งมาให้กับโซอิจิค่ะพอเขาเปิดอ่านปุ๊บนะคะ เริ่มใจไม่ดีแล้วเพราะจดหมายฉบับนั้นค่ะไม่ได้เขียนนะคะว่าใครเป็นคนส่งแต่ว่าจ่าหน้าซองถึงเขาอย่างชัดเจน แล้วก็มันเป็นกระดาษขนาด เอ ห้า นะคะที่เขียนไว้แค่ว่า ฉันเจอตัวแกอีกคนหนึ่ง แค่นั้นเลยงงมากคือไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรและที่สำคัญก็คือโซอิจิเองเนี่ยเขาก็ไม่มีพี่น้องแล้วตอนนี้ที่แบบเป็นพี่น้องพ่อแม่เดียวกันนะก็เลยงงว่าเจอตัวแกอีกคนนึงเนี่ยหมายถึงอะไรกันแน่ค่ะ เขาเครียดจัดเลยนะคะทำอะไรไม่ถูกค่ะจนกระทั่งอีกวันหนึ่งนะคะในวันที่สิบห้ามกราคมเขาก็ได้ไปที่ร้านไลมุซึ่งเป็นร้านกาแฟประจำที่เขาเนี่ยชอบนั่งไปกินกาแฟแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ แล้วปรากฏว่าในวันนี้นะคะเขาก็เจอกับเพื่อนเก่าแก่ที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่อีกคนหนึ่งนั่นก็คือนายที่มีชื่อว่าคาเคบะฮิซาชิเงะค่ะซึ่งมันก็เป็นเพื่อนในวัยเด็กนะที่ฝนเนี่ยก็เคยได้เล่าความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนี้ไปแล้วเนาะ เขาเนี่ยก็ได้เริ่มระบายให้ฟังนะว่าแบบเฮ้ยตอนนี้คือฉันเครียดมากเลยเพราะว่าตั้งแต่ที่ฉันย้ายมาอยู่คฤหาสน์หุ่นฉันเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันประสาทเสียมากๆแล้วฉันก็ไม่เคยบอกนายมาก่อนแต่ฉันเห็นว่านายเป็นเพื่อนนะแบบช่วยรับฟังฉันหน่อยได้ไหม ฮิซาชิเงะค่ะก็เลยบอกว่าเออเล่ามาสิ เขาก็เลยได้เริ่มเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอตั้งแต่วันแรกที่เขามาอยู่ที่นี่นะจนมาถึงปัจจุบันที่เขาได้รับจดหมายฉบับที่สาม ก็เล่าแบบเดียวกันกับที่เล่าให้ชิมาดะฟังค่ะ ฮิซาชิเงะนะคะก็ฟังอย่างตั้งใจค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้บอกว่า เออคือฟังดูแล้วเนี่ยมันก็หนักหนาอยู่นะฉันเข้าใจนะว่ามันน่าเครียดยิ่งไปคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปด้วยเนาะ คือมันมีความเป็นไปได้สูงเลยล่ะนายถ้าหากว่าคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยเสียคนที่เขารักไปจากเหตุการณ์นั้นจริงๆมันเป็นไปได้สูงมากๆที่เขาจะกลับมาแก้แค้นนายเพราะว่าฉันเองเนี่ยก็เคยสูญเสียอะไรแบบนี้มาก่อน โซอิจิเนี่ยก็เลยงงว่าอ้าว พ่อแม่นายก็อยู่ดีนายเคยสูญเสียใครในครอบครัวหรอ ฮิซาชิเงะก็เลยบอกว่าอ๋อพี่ชายฉันเองน่ะแก่กว่าฉันแค่สองปีเองคือเรื่องมันก็ผ่านมานานมากแล้วล่ะฉันก็คิดว่านายก็คงจะจำพี่ฉันไม่ได้เหมือนกันแต่ก็ช่างมันเถอะ แต่เอาเป็นว่าเรื่องราวที่ฉันฟังนายในวันนี้นะทางที่ดีเนี่ยฉันว่านายควรที่จะแจ้งตำรวจก่อนก็ดีเหมือนกันว่ามันมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นจริงๆแล้วนายเนี่ยก็กลัวความปลอดภัยของตัวเองด้วยเหมือนกัน หรืออีกอันนึงฉันว่านายเนี่ยก็เลิกปล่อยเช่าไปเลยเพื่อความสบายใจนายก็ได้อยู่ส่วนของนายแล้วก็คนเหล่านั้นก็ได้ออกไปจากบ้านนายด้วยคิดว่ายังไงล่ะ แต่ฉันก็สงสัยอย่างนึงนะนาย <laughs> นายเจอเหตุการณ์หนักขนาดเนี้ยนึกอะไรไม่ออกเลยเหรอหลังจากที่ได้เล่ามาทั้งหมดแล้วเหตุการณ์ก็ยิ่งหนักข้อขึ้นทุกวันฉันว่ายังไงเนี่ยมันต้องมีความทรงจำอะไรบางอย่างแหละที่ทำให้นายเนี่ยคิดได้ว่าบาปของนายคืออะไรกันแน่ โอ้โห ฟังจนมาถึงตอนนี้เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆเรื่องราวเนี่ยมันก็ยิ่งเข้มข้นเข้าไปอีกเลยนะคะเดี๋ยวฝนเนี่ยขอเบรกแค่ตรงนี้ก่อนละกันนะคะอย่างที่บอกไปค่ะว่าคฤหาสน์หุ่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำสี่ อี พี เนาะ อี พี หน้าจะเป็น อี พี ตอนจบแล้วนะคะเดี๋ยวฝนจะลงในวันพฤหัสนะคะ ในอาทิตย์หน้าค่ะก็ใครที่ตามฟังจนมาถึงจุดนี้นะคะอดใจรออีกนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากๆเลยแล้วก็กำลังปั่นสคริปต์อยู่นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนคะที่อยากฟังเรื่องราวคดีฆาตกรรมนะคะเป็นแบบย่อเนาะหรือว่าจะแบบให้สปอย full option เนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้นะคะว่าอยากฟังเรื่องราวไหนเป็นพิเศษค่ะก็ตอนนี้มีแบบเข้าคิวหลายเรื่องเลยนะคะและฝนก็กำลังอ่านเรื่องนึงมันเป็นนิยายที่คนไทยเป็นคนเขียนค่ะ จะบอกว่า เนื้อเรื่องเข้มข้นมากแล้วก็เป็นนิยายที่ขายดีด้วยในงานมหกรรมหนังสือนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกับฝนได้แล้วก็ลองเดามาค่ะว่าเล่มถัดไปจะเป็นนิยายอะไรนะคะ เอาละสำหรับวันนี้นะคะก่อนลากันไปนะคะก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆนะคะที่อดใจรอติดตามกันมาถึงตอนนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยว อี พี จบรีบปั่นเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับฝนด้วยนะคะใครที่ต้องการอยากจะให้ฝนสปอยนิยายหรือสปอนเซอร์หนังสือส่งกันมาได้เยอะๆเลยนะคะตอนนี้ก็คิดว่าเริ่มจัดตารางตัวเองลงตัวมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ